สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ สาวๆที่รักในทรงบ๊อบต้องดูให้จบนะ ใครๆหรือว่าสาวๆคนไหนนะคะที่ผมหนา ผมเบา แล้วก็ผมหยักโศกนิดนึง แล้วก็ผมออกฟูนะคะ ช่างขวัญขอให้ดูเคสนี้เป็นตัวอย่างเลยนะคะ เพราะว่านางแบบของเราเนี่ย 1 มีเนื้อผมที่ค่อนข้างหนา เบา แล้วก็มีความหยักโศก มีความฟูเนาะมีปัญหานะคะ ผมปลายเนี่ยชอบกระดกนะคะ แล้วก็ชอบแบนนะคะ วันนี้ช่างขวัญก็ได้ดูโครงสร้างนะคะของ ลักษณะเส้นผมเนาะ ซึ่งก็จะพบปัญหาเนี่ยผมชั้นที่1 ชั้นที่2เนี่ยเป็นเนื้อผมที่ ตรงบริเวณที่ติดกับท้ายทอยอะค่ะทุกคน ซึ่งจะมีปัญหาชอบแบนออกนะคะ เพราะว่าลักษณะของผมเนี่ยมีความเป็นแบบหยักโศกเยอะ แล้วก็ปลายผมเนี่ยเป็นปลายผมที่ชี้ออก อันนี้คือสาเหตุหลักเลยนะคะ ที่ทำให้ผมเนี่ยแบนออกนะคะ แต่ว่าอย่างเคสงานเนี้ยในความโชคดีเนี่ยเป็นคนที่ ผมชั้นที่3 ชั้นที่4เนี่ยเป็นเนื้อผมที่ปลายงุ้มสวยตามธรรมชาติเนาะ แต่ก็ใช้เวลาในการตกแต่งกรอบทรงอยู่นานเลยนะคะทุกคน เพราะว่าที่ร้านช่างขวัญเนี่ยก็จะพยายามเน้นให้ทรงที่ตอนที่ยังไม่เซ็ตกับตอนที่เซ็ตทรงเนี่ยให้มันใกล้เคียงกันเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดเนี่ยขวัญจะตัดค่อนข้างละเอียดนะคะ โดยเฉพาะทรงบ๊อบเนี่ยกรอบทรงเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ ต้องบอกกับลูกค้าเลยว่ามาตัดบ๊อบกับที่ร้านช่างขวัญเนี่ยอาจจะต้องก้มๆเงยๆเอียงๆคอเนี่ยเยอะหน่อยนะคะแต่เขาเรียกว่าเมื่อยทั้งคนมาตัดแล้วก็ทั้งคนที่นั่งตัดเนาะ <laughs> เพราะว่าตกแต่งกรอบทรงนานกว่าตอนขึ้นทรงอีกนะทุกคน เพราะว่าจะสวยหรือไม่สวยเนี่ยเวลาอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะอยู่ตรงกรอบทรงนี่แหละค่ะทุกคน ถ้ากรอบทรงเราสวย แล้วก็มันก็จะช่วยทำให้ทรงบ๊อบเนี่ยมันดูสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญ ถ้าช่างเราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยกลับไปที่บ้านเซตทรงได้เองง่ายๆนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย หนีบน้อยลงเนาะ แล้วก็เพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราจะเซตทรงแน่นอนเนาะ เราก็ต้องมีตัวช่วยป้องกันความร้อน ช่วยให้ผมของเราเนี่ยเซตทรงง่ายขึ้นนะคะ นั่นก็คือการใส่เซรั่มขวดสีม่วง ก่อนเซตหลังเซต ถ้าเนื้อผมเหมือนนางแบบของเราเนี่ย ช่างขวัญใส่ก่อนเซต2หยด หลังเซตอีก2หยดได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อผมที่ค่อนข้างเบามาก แล้วก็มีความหนาของผม และผมมีความเป็นหยักโศกเล็กน้อยนะคะ อันนี้ช่างขวัญก็กำลังลงเทคนิคการลดเนื้อผมต่างๆนะคะ ดูจากในคลิปเห็นไหมผมเริ่มดูสวยเป็นธรรมชาติแล้ว อันนี้เป็นทรงที่ยังไม่ได้เซตแค่ใช้มือเสยๆนะคะทุกคน แต่ว่าลงเทคนิคลดเนื้อผมอยู่นานเลยนะคะ เพราะว่ามีเนื้อผมที่ค่อนข้างหนามากนะคะ แต่การลงเทคนิคเนี่ยเวลาที่กรรไกรคมๆนะคะ การลงน้ำหนักมือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เราต้องดู ตรงไหนที่ควรลงน้ำหนักมือเน้นๆนะคะ ตรงไหนที่ลงเบาๆ เราก็ลงเบาๆแบบนี้นะ เวลาที่เราลงเทคนิคไม่ใช่ว่าเราสักแต่ลงนะคะ เราต้องดูรายละเอียดของผมด้วยว่าตรงไหนที่เราควรจะลงน้ำหนักเยอะๆเยอะๆหน่อย <laughs> ขออภัยนะคะทุกคนกลืนน้ำลายพอดีนะคะเวลาที่เราลงเทคนิคเนี่ยตรงไหนที่ผมหนาๆอันเนี้ยเราสามารถลงน้ำหนักมือได้แบบหนักๆเน้นๆหน่อยเนาะแต่ถ้าในส่วนของด้านหน้าหรือว่าตรงในส่วนของตรงไหนของผมที่บางอยู่แล้ว อันเนี้ยเวลาที่เราลงเทคนิคเราจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ากรรไกรที่คมๆบางทีผมมันก็จะหลุดออกไปเยอะนะคะ จริงๆแล้วกรรไกรคมเนี่ย เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลย แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือการที่เรา ตัดผมออกมาได้ดีเนี่ย ยอมรับว่าอยู่ที่มือของเราด้วย เขาเรียกว่าการใช้น้ำหนักมือของเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้อง ถนัดกรรไกรหรือว่าเราต้องใช้กรรไกรชำนาญนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาว่างของช่างขวัญเนาะขวัญจะชอบเล่นกับกรรไกรการเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าการเฉียงของกรรไกรเนี่ยก็มีส่วนนะคะ เวลาที่เราตัดผมออกมาได้ดีเนาะเราจะต้อง เขาเรียกว่าหงายมือเป็นคว่ำมือเป็นเฉียงมือเป็นนะคะ อันนี้คือเป็นหลักสากลทั่วๆไปของช่างตัดผม ซึ่งทุกคนก็ทำกันได้ แล้วก็ส่วนถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าเรายังคว่ำมือไม่ได้ เราก็ต้องหัดนะคะ ต้องฝึกเนาะเขาเรียกว่าต้องฝึกหัดทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะทำได้นะคะ ซึ่งเทคนิคต่างๆเหล่านี้ เราต้องยอมรับว่านอกจากกรรไกรคมแล้วเนี่ยข้อมือของเรานะคะ ทุกคนเราจะต้องมีการเนี่ยฝึกหัดเฉียงกรรไกรหัดสะบัดกรรไกรหัดคว่ำมือหงายมือนะคะ เราต้องทำให้ได้ในทุกๆทิศทาง <laughs> ทุกคนลิ้นเราจะพันกันแล้วเคสงานนี้บอกเลยว่าคือตกแต่งกรอบทรงอยู่นานมากนะคะ ทุกคนใช้เวลาในการตัด 2 ชั่วโมงเนาะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ ทรงไปสวยๆ เวลาอยู่ที่บ้านก็เซตแค่นิดๆหน่อยๆ แบบนี้นะคะ เพราะว่า เวลาที่ไม่เซ็ตแค่เราใส่เซรั่มเข้าไป 2 หยดใช้มือโกยๆนะคะ ในวันที่เร่งรีบก็สามารถออกจากบ้านได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้ทรงสวยเป๊ะก็แค่หนีบอีกนิดนึงประมาณนี้เนาะ ก็สามารถดูได้จากในคลิปนี้ไป คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ สาวๆที่รักทรงบ๊อบต้องดูให้จบนะคะ เพราะว่าบ๊อบเนี่ยเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนก็บอกว่าหาร้านที่ตัดถูกใจ <laughs> ยากเหมือนกันนะคะ ก็ต้องจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของช่างแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะว่าทรงบ๊อบเนี่ยขวัญถือว่าเป็นทรงที่ละเอียดยิบเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคน โดยเฉพาะผมที่หลบในหรือว่าผมที่หลบบริเวณตรงท้ายทอยลูกผมต่างๆ เหล่านี้ช่างเราก็จะต้อง มีความละเอียดในการตกแต่งกรอบทรงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาที่ไม่ได้เซตจะได้ประมาณไหนเนาะ โดยเฉพาะตรงนี้ช่างขวัญตกแต่งอยู่นานเลยค่ะทุกคนใช้เทคนิคต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งมีสอนไว้ในคอร์สเรียนออนไลน์ของช่างขวัญนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากเรียนเทคนิคเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาเรียนในคอร์สของช่างขวัญได้ เพราะว่าเทคนิคเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะทุกคนทรงของเราเนี่ยจะสวยละมุนได้ด้วยการที่เราจะต้องลงเทคนิคการลดเนื้อผมต่างๆนะคะ ซึ่ง ขวัญเองก็ได้สอนไว้อย่างละเอียดนะคะ ความรู้ทุกอย่างในตัวของขวัญที่ขวัญมีเนี่ยขวัญเอาไปสอนไว้ในคอร์สเรียนของขวัญทั้งหมดเลยแบบไม่กักเลยนะคะ เพราะว่าความรู้ให้ไปเถอะเนาะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ความรู้ก็อยู่กับตัวเราเนี่ยไปตลอดนะคะทุกคน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ไม่แพงนะทุกคนเพราะว่าความรู้ที่ขวัญสอนแพงกว่าที่ขวัญสอนทุกคนเยอะเลยนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่เราสะสมมา ทั้งหมดของที่เรามีนะคะ ประสบการณ์ต่างๆที่เรามีเอามาเป็นแค่1คอร์สเรียนนะคะ ก็ขอคนที่รักในสไตล์การตัดของช่างขวัญเนาะ ช่างขวัญเป็นช่างคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่สอนในเรื่องขององศานะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ย ตัดผมโดยไม่ได้แบบว่าเน้นหลักขององศานะคะ แต่ว่าเราจะมีวิธีการ เขาเรียกว่ามีวิธีการตัดนะคะ คือเน้นในเรื่องของการเชื่อมทรงนะคะ การเชื่อมทรง การดูว่าทรง การลงเทคนิคต่างๆนะคะ โดยใช้ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยเข้าไป เพิ่มเติมให้เป็นหลักสูตรออกมาหลักสูตรหนึ่งนะคะ ที่เราแค่ตั้งใจฝึกฝนเนาะ ก็จะตัดผมออกมาคล้ายๆกับที่ช่างขวัญตัดนะคะ เพียงแต่ว่าความชำนาญของการใช้กรรไกรอันเนี้ยเราต้องยอมรับว่าเราต้องใช้เวลาแล้วก็ ต้องใช้การฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ ช่างขวัญตัดมา 20 กว่าปีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งตัดผม 1 ปียังไม่ถึง 5 ปีเลย ยังไม่ถึง 10 ปีเลย อันเนี้ยเราค่อยๆฝึกฝนไป เดี๋ยววันหนึ่งที่เราคล่องกรรไกรนะคะ เราก็จะ ทำมันออกมาได้ดีมากๆนะคะเนาะ สังเกตว่าเราเริ่มจะเห็นผมเริ่มจะหายฟูแล้วนะทุกคน <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เซ็ตทรงนะคะ ทุกคนแค่ใช้มือแบบโกยๆ ใช้มือสางๆเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เซรั่มนะคะ ใส่เซรั่มเข้าไปอีก2หยดนี่ก็ออกจากบ้านได้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ ดูผมมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูผมแบบว่าเบาฟูเนี่ยเหมือนหายไปส่วนหนึ่งเลยนะคะ ขวัญต้องบอกว่าบางเคสงานเนี่ย การแก้ให้ผมแบนผมกระดกเนี่ยสามารถหายได้แบบธรรมชาติเนี่ยแบบ 100% เลยนะคะ แต่บางเคสงานเนี่ยก็จะมีกระดกนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าบางเคสงานเนี่ยเราก็ไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้นะคะ ถ้าธรรมชาติของเนื้อผมเขาแบนแบบทุกชั้นเลยอย่างเงี้ยแล้วผมข้างในเนี่ยย้อนสอนเยอะหรือว่าผมเป๋ไปเป๋มานะคะ อันเนี้ยเราต้องมีงานเคมีช่วยผมที่แข็งๆตรงแบบทื่อๆแล้วก็มีความแบบหยักโศกแล้วปลายชี้โคนเนี่ยแบบเป็นลูกคลื่นเลย อันเนี้ยไม่ว่าช่างจะตัดเก่งแค่ไหน ถ้าเราไม่มีงานเคมีช่วยล็อกทรง มันก็ไม่สามารถหายแบนได้ เพราะฉะนั้น บางเคสงานลูกค้าก็ต้องเข้าใจถึงเนื้อผมหรือว่าสภาพผมของตัวเราเองด้วยนะคะ เวลาที่เราไปตัดผมเนาะบางครั้งเราจะต้องไม่คาดหวังจนเกินไป เพราะขวัญเชื่อว่าช่างแต่ละร้านเนี่ยก็พยายามทำสุดฝีมือเท่าที่เราจะทำให้ได้จริงๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้น บางเคสงานก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆสิ่งหนึ่งที่สำคัญช่างเราก็ควรบอกกับลูกค้าไปตามตรงนะคะ ว่าเราทำให้ได้ประมาณไหนแล้วถ่ายรูปให้ลูกค้าดูได้ยิ่งดีนะคะ ในส่วนที่เป็นปัญหาเนาะอย่างเช่นบางคนผมศีรษะแบนมากๆ อยากให้หัวแบบ แบบกลมทุยเหมือนคนที่หัวทุยเลย เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องยอมรับธรรมชาตินั่นเองนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปจริงๆเนี่ยเป็นชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะเนาะเพราะว่าเคสงานนี้ก็ถือว่ามีความยากพอสมควรนะคะ แล้วก็ ผลงานที่ออกมาช่างขวัญก็พอใจนะ แล้วลูกค้าเองก็พอใจด้วย แล้วก็ลูกค้าก็ ตัดผมที่ร้านช่างขวัญเนี่ยเป็นประจำนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าเป็นเคสงานที่ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ แต่ก็มีความสุขเวลาที่เห็นรอยยิ้มของลูกค้าเนาะ เพราะว่าเคสงานนี้ผมค่อนข้างหนามากๆเลยนะคะ ตัดออกมาแล้วดูผมซอฟต์ดูผมแบบบางเบาลงไปเยอะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็ดูทรงแบบว่าไม่แบนนะคะ ไม่แบนแล้วก็ดูมีความแบบงุ้มสวยตามธรรมชาติของเนื้อผมเลยนะคะเนาะและถ้าอยากให้ทรงบ๊อบสวยเป๊ะเนี่ย อันนี้แน่นอนเราก็ต้องมีการเซตทรงช่วยนิดหน่อย แต่รับรองว่ากลับไปอยู่ที่บ้านเซตทรงเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ แต่นางแบบของเราบอกว่า ตัดผมที่ร้านของช่างขวัญเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วแทบไม่ต้องได้เซตเลยนะคะ จริงๆ ขวัญเองก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับ หน้างานหรือว่าเคสงานแต่ละเคสด้วยเหมือนที่ช่างขวัญได้อธิบายไปแล้วในข้างต้นนะคะ แต่ว่าก็สนับสนุนให้ทุกๆคนทำผมทุกๆร้าน แล้วก็เชื่อว่าแต่ละร้านช่างทำผมเราอะอยากให้ลูกค้า สวยทุกคนอยู่แล้วนะคะเนาะทำสุดความสามารถสุดฝีมือของเราอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า จริตของเราชอบร้านไหน ชอบช่างคนไหน อันเนี้ยก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ ในมุมของช่างนะ ทุกคนนี่เลย <laughs> ใส่เซรั่มก่อนนะคะบำรุงให้ลูกค้าก่อนเลยเห็นไหมคะ เวลาที่เราใส่เซรั่มใช้มือเสยๆก็สามารถออกจากบ้านได้แล้วนะคะ เคสงานนี้เวลาอยู่ที่บ้านได้ประมาณนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวช่างขวัญก็จะหนีบให้อีกเล็กน้อย แต่ยอมรับว่าเวลาไม่เซ็ตก็สวยในระดับหนึ่งเลยนะคะ เซรั่มเนี่ยขวัญเองก็ใช้เป็นประจำทุกๆวันนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นคนที่เซ็ตผมบ่อย แต่ว่าวันนี้ช่างขวัญทำผมในชุดนอนเลยนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าจริงๆวันนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะปิดร้านวันหนึ่งนะคะ แต่ว่าลูกค้าโทรเข้ามาหลายรายมากๆนะคะ ก็เลยต้องออกมาทำผมในขณะที่ใส่ชุดนอนอยู่ เชื่อว่าหลายๆร้านก็คงจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้เนาะ เพื่อนๆช่างที่ได้ดูคลิปนี้ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ของตัวเองได้เห็นไหมคะ แค่ใช้มือเสยๆก็สวยในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เป็นทรงที่ยังไม่เซ็ตเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเซตอีกนิดนึงก็สวยแล้วค่ะทุกคนสำหรับเคสงานนี้นะ บางครั้งคลิปที่ยาวๆเนี่ยก็พากย์ยากนะคะทุกคน เพราะว่าช่างขวัญเนี่ยทำคลิปไว้ก่อน แล้วก็มาพากย์เสียงใส่ทีหลังเนาะ แล้วการที่เราจะพากย์เสียงให้ตรงกับภาพเนี่ยก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับใครที่ชอบทำคลิป แล้วก็กำลังหัดทำคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากให้ช่างขวัญแบ่งปันในเรื่องของการทำคลิป ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคลิปของช่างขวัญเนี่ยเรียวมากๆเลย ธรรมชาติสุดๆละ ไม่ได้ใส่แสงใส่อะไรเลย เป็นคลิปแบบคลิปจริงแบบธรรมชาติเลยนะคะเนาะ ช่างขวัญแค่ตัดออกตอนที่เราเป่าแห้งอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะมีบางขั้นตอนที่เร่งคลิปแค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นทรงที่หนีบเล็กน้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ต้องบอกว่าเคสนี้ผมหนามากๆนะคะ ขอบคุณนางแบบของเราด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปนะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปของช่างขวัญด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ยิ่งวันนี้วันหวยออกด้วย ขอให้พวกเราทุกคนถูกหวยรวยโชคกันนะคะ ขอบคุณค่ะ